อ้ายมันฉลาด
อืม ใช่แล้วสิ
เอ้า
พี่มันจนน้องจึงไม่แล
ทำผาดเลี้ยงละเงงจังสั้นสำหรับบัดนี้
แม้รถเก๋งไม่นั่ง น้องนางจึงไม่แล แม้ว่าเราจะเคยรักกัน
มันต้องพี่บ่จังตรงๆฮะ
เออ บอกแล้วไง พี่ต้องการรักจริงเท่านั้น
ตรงบ่
ตรง
ก็จะชอบไปกดอันนั้นเล่น
แหวนทองของพี่
เขาให้เปิดสองอันล่างเปิดอันบนกับอันกลาง อันล่างสุดไม่เปิดบ่ตรงกลาง แบบที่เรียกปั๊บมันก็ปั๊บยากมัน
เหรอ อ๋อ
คุณปั๊บตัวใต้ที่มันยากเลยปั๊บ
งั้นใช่ไหม
กันจะเป็นมา
งั้นหรอกเลย
กัน
อ่อนเรอะอ่อนเรอะอ่อนเรอะ
ตัวเทิง บ่ได้มาลงมาเหลือมาอ้อมาแอะแหละอืม
ถ้าเธอไม่บอกไม่รู้รักให้ตายสิ
อืม บ่รู้แล้วก็ยากเอ็ดเลยบ่รู้ก็ยาก
เธอมาที่นี่แต่ตอนไหน
เมื่อวานซืนนี่
จะมาด้วยกันกี่คน
ร้อยสาวคน
มารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
ย่างมา มันเพลง
แล้วเขาสั่งอะไรหรือเปล่า
สั่งทุเรียนเน่า
เหรอ เขากล่าวอะไรบ้างไหม เขาบอกว่าทุเรียนน่าเหรอ
อืม จากตอนนี้ลาเขาว่า ใจมันก็ยิงมายิงมาจะได้เอา
อ๋อเลย อ๋อเลย
เอ็ม สิบแปด ไปยิงใส่กระทับตัวอีก ที่มันที่มันสุด
อ๋อเรออ๋อเรออ๋อเรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าออกนะมาม่า มาม่าอย่าออกนะมาม่า
มันจะอยู่อ้อมามึงกี่บอก อ่ะ ชื่อของกำลังนะ
ทีนี้ขายเองกินเองนะคะทีนี้ ซื้อเจ้าของดีกว่าซื้อเขาซื้อเขาเสียใจไปหลายครั้งไม่ได้กินดี
ยังใช้วันที่ เองเลยฮะ ดีใจทุกครั้งเสียทุกทีบอก
อร่อยทุกทีกินของตัวเอง
บอกทุกคนมาเบิ่งกัน
ไม่ได้ย้องตัวเองไม่ได้ยอตัวเองนะก็
อือหือ
ของเรา
มันก็ไปขี้ แล้ววะ
เออแม่นความเขาหั่นแหละ
โอ้โยป่านนี้บ่ไปก็จักสิว่าจังได๋จัง
เนี่ย
มันยกแงกๆเสร็จแล้วบ่ไป อืม
แต่นั้นเขาบ่เอาสิ นะ
สีได้ดีระเบิด
เป็นน้ำพร้อมอันนั้น นี่แหละหน่วยบ่ดี
คนห้ามเนาะ
มื้อหลังเราไปเราต้องเลือกเอาที่มีเป็นพวงเป็นแพบ่ต้องเอาเลย
เออ อืม
บ่ต้องให้เลือกให้สิเลือกเอาเองสิบัดนี้
เอานี่ให้เอานี่สิ
พุ่นเออ
คืออยู่นี่
อืม จะเลือกเอาเอง
โอ้คำคำโบเห็นโบเจาะมันก็ อิสลามไปหลาย
จ้ะ หน่วยที่เจ๊เจาะไว้น่ะคือกันแล้วว่ามันสิ ไอ้เชื้อรามันสิลามไปเลยแม่นความอีหลีเลย หน่วยที่เราเจาะไว้นั่นก็ได้หน่วยบักใหญ่
บ่ ชิมที่มันนะ
อืม อืม
ลองดูเนาะผ่านอยู่บ่
หน่วยใหญ่ๆเอา เลือกไปให้เขาแล้วเว้ย
ลองดูมันได้กันอืม อืมคือเขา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 นำบ่ อืม
มันก็ได้อยู่ แต่ไม่ไม่เต็มร้อย
เก้าสิบเก้าเลย
ไม่เก้าสิบ เก้าสิบอืม
ลาเสือ ลาเสืออีหลีเนาะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่ขายให้เขานะเป็น เป็นน้ำไม่อร่อย
อืม
ดันด้วย แม่ไก่กิน แม่ไก่
แต่มันก็สมมาสร้างแล้วไอ้เนาะ ความคิดตอนนี้คน
มันหวานอยู่นะฝั่งนี้ ฝั่งที่มันไม่เป็นเชื้อรา
เออ
มันก็อร่อยอยู่ด้วย
มันก็คัดหมดแล้ว สิเป็นหยัง
อืม ปกติเลยนะ
เออสิเป็นหยัง อือหือไม่ทำ ซ้ำนี่แหละคือมันเป็นหยัง
อืม
อือหือ
หวานมันเหมือนเดิม
คนเขาท่าดีไปกว่าเรือ อือหือ ขนาดนี้ อือหือ สม
อืมดีแต่เม็ดตายนี่แหละนะ
อืม นี่แหละ
คือมันได้กินเยอะ
ผ่านเลย คน มี เกือบเสียนิดหน่อย เหยียบซื้อสิมันมันมัน มันทำแบบนี้ เอาแต่มันผ่านทางให้กันนะ
มันอิ่มแล้วนะ ฉันไม่ไปอาบน้ำนะ
อืม
พอแล้วเนาะอันนั้น
อืมอืมอันนั้น
ไม่ไปอาบน้ำ ลงเลยเนาะ
อืม
ลงเลยเนาะ <laughs> พอเลยเนาะ
อืม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซโซตัวนี้ก่อนอืม
ดูดูทุเรียนภูนี่ก่อน
งามกลัวนางฟ้าโอ้
แก้ว
ทุกคนสวยงามมาดูกัน อืม
เธอคนงาม
สอง อืม